ด่วนพายุดีเปรสชั่นเคลื่อนจากศรีสะเกษมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าปกคลุมอีสานฝั่งตะวันตก กลาง ขณะนี้เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดชัยภูมิ พรุ่งนี้ออกจากไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรนุพิดาชัยทาง Facebook วันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูได้ติดตามในด้านของเส้นทางของพายุคันแมกีในขณะนี้ที่ค่อยๆอ่อนกำลังลงจากพายุใต้ฝุ่น พายุโซนร้อน พายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง รวมถึงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในขณะนี้ และจะค่อยๆอ่อนกำลังลง และสลายตัวในที่สุด แอดมินจะพาไปดูไทม์ไลน์ของพายุ คันแมกีกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับในด้านของพายุคันแมกี ค่อยๆเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆจากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลางก่อนหน้านี้จะให้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่จากเวียดนามเข้าลาวและเข้าอุบลราชธานีเลยนะครับแต่ที่พีคไปกว่านั้นนะครับในด้านของเส้นทางพายุได้เคลื่อนตัวอ้อมนะครับจากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลาง ซึ่งก่อนหน้านี้คาดการณ์ให้เคลื่อนตัวเข้าสปป.ลาวทางตอนล่างแต่พีคกว่านั้นนะครับในด้านของพายุได้อ้อมลงไปที่บริเวณพื้นที่เขมรนะครับจากบริเวณพื้นที่เมืองยาลายประเทศเวียดนามเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่เมืองกอนตูมประเทศเวียดนาม จากนั้นนะครับพีคสุดๆจากที่ก่อนหน้านี้ให้เคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวในด้านของพายุได้อ้อมลงไปที่บริเวณพื้นที่เขมรนะครับเข้าสู่บริเวณพื้นที่เมืองสตึงเตรงประเทศเขมรนะครับหลังจากนั้นได้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่บ้านหมากต้องประเทศลาวและเคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีหลังจากนั้น 14 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ได้เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมอำเภอกันทรารมศรีสะเกษหลังจากนั้นได้อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันจากศรีสะเกษเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองศรีสะเกษหลังจากนั้นเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างนะครับมาเรื่อยๆจากบริเวณพื้นที่ศรีสะเกษเข้ามาที่บริเวณพื้นที่สุรินทร์บุรีรัมย์ พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามและเมื่อเช้านี้อยู่ที่บริเวณพื้นที่บ้านไผ่ขอนแก่นและในขณะนี้ได้เคลื่อนมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมิและหลังจากนั้นนะครับได้เคลื่อนตัวมาเรื่อยๆที่เพชรบูรณ์และมาที่บริเวณพื้นที่อุตรดิตถ์และในขณะนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของพายุคันแมกีทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย ล่าสุดนะครับได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันคันแมกีครอบปกคลุมด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตามลำดับจากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ในวันนี้ 8-9 พฤศจิกายน 68 ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขัง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากเลยชัยภูมินครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล จากนั้นในวันพรุ่งนี้ 9 พฤศจิกายนจะกระทบบริเวณพื้นที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาและตากก่อนที่หย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยและค่อยๆสลายตัวในที่สุดนะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีก1วัน จนถึงในวันพรุ่งนี้ 9 พฤศจิกายน 68 ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก 8 พฤศจิกายนในวันนี้แจ้งเตือนบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางน่านแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์เลยชัยภูมินครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท ภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลเฝ้าระวังฝนตกหนักปริมาณฝนตั้งแต่ 35.1 มิลลิเมตรถึง 90 มิลลิเมตรนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ได้รับฝนตามที่คาดการเอาไว้หรือไม่พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองฝนตกหนักฝนตกหนักมากก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาเป็นบางจุดบางพื้นที่จะเริ่มจาก 11 นาฬิกา 8 พฤศจิกายนฝนเน้นบริเวณพื้นที่บ้านแม่อายหลวง 4 ชัยปราการ 5.5 เชียงดาว 3.3 ปาย 0.7 แม่ฮ่องสอน 1.6 ขุนยวม 4.8 แม่แจ่ม 3.3 แม่เสรียง 2 อมก๋อย 3.3 บ้านฮงมะค่า 3.5 ลำปาง 8.5 ลี้ 10 งาว 5.3 ปัว 15.3 ชัยบุรี 10.2 เทศบาลเมืองน่าน 6.2 บ้านโอย 1.7 แพร่ 3.1 2 4.2 วังชิ้น 2.4 บ้านนาตาโพ 3.7 อมก๋อย 3.6 ท่าสองยาง 4.6 แม่สอด 2.8 ตาก 6.4 กำแพงเพชร 8.3 พบพระ 4 อุ้มผาง 25.3 บ้านคงวิไล 6.2 พิจิตร 10.7 ลานสัก 4 นครสวรรค์ 2.4 เพชรบูรณ์ 3.3 หล่มสัก 5.1 นครไทย 6.6 ภูเรือ 3.2 เลย 2.3 น้ำโสม 3.8 ชุมแพ 1.2 หล่มสัก 5.3 ชัยภูมิ 1.5 ชลบุรี 1.1 พัทยา 4 คลองตะเกรา 6.4 สอยดาว 1.6 ทับสะแก 1.8 บางสะพานน้อย 2.4 ชุมพร 2 หลังสวน 2.7 ท่าชนะ 2.3 คุระบุรี 6.8 ตะกั่วป่า 7.5 พังงา 6.4 ภูเก็ต 5.4 กระบี่ 7.4 ทุ่งใหญ่ 9.2 บ้านศาลาด่าน 4.2 ตรัง 8.2 บ้านคีรีวงศ์ 4.3 หาดใหญ่ 4.1 ปัตตานี 1.6 ยะลา 2 15 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน 8 พฤศจิกายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ ขุนยวม 7.2 เชียงใหม่ 3.7 เชียงราย 7.5 ท่าขี้เหล็ก 8.4 ปัว 5.2 งาว 6.6 เชียงใหม่ 4.1 อมก๋อย 3.1 แม่สอด 2.8 อุ้มผาง 7 นครสวรรค์ 9.5 ทองผาภูมิ 7.5 สวนผึ้ง 9.7 หล่มสัก 6.1 อุตรดิตถ์ 8.5 เวียงจันทน์ 4.1 เลย 0.8 อุดรธานี 1.1 หัวหิน 3.1 ประจวบคีรีขันธ์ 4.4 บางสะพานน้อย 6.2 สุราษฎร์ธานี 8.3 นครศรีธรรมราช 3.7 ตรัง 4.5 หาดใหญ่ 4.7 และยะลา 8.3 ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 พฤศจิกายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยเฉพาะที่เน้นย้ำให้นะครับ คือบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุคันแมกี ได้ปกคลุมบริเวณด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตามลำดับ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง เฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายต่อผลผลิตทางการเกษตร พยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 8-9 พฤศจิกายน 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับภาคเหนืออากาศเย็นตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศา และสูงสุด 28-32 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเลยและชัยภูมิ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาและสูงสุด 27-32 องศาบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาลมแปรปรวน ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานีและชัยนาท อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 28-32 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกและชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ส่วนมากสระแก้ว ปราจีนบุรี นครนายก ฉะเชิงเทราและชลบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาและสูงสุด 31-33 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละ 60 อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาและสูงสุด 30-32 องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 บริเวณเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาและสูงสุด 32-33 องศาตั้งแต่ชุมพรขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาและสูงสุด 29-31 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรขอให้เพื่อนติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ